แตงโมแตงโมลูกโตใหญ่ๆนะคะ พากินแล้วก็หวานชื่นใจเนาะสีแดงๆใจวายนะคะ แตงโมลูกโตๆรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจ แต่ เบิงเบิงแดงแน่นอนเจาะย่างแล้วเห็นแล้ว แดงแน่นอน แตงโมแดงแดงแดงใจวายจะแสบบ่คะนี่ค่ะ มากินแตงโมน้ำกันนะคะเดี๋ยวแดงใจวายแบบนี้ ลูกโตโตมาแตงโมมาแล้วค่ะ หวานหวานแดงแดงหวาน กินแล้วมีแห้งแดงชื่นใจค่ะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตรสหวานมีแห้งค่ะ เบิ้ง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 นะคะว้ายแตงโมลูกโตโตรสหวาน สีแดงแดงแดงจ้ายวายนะคะ แตงโมแตงจ้ายวายแบบนี้มีโอกาสหวานนะคะ แตงโมเป็นผลไม้สีแดง กินเยอะบ่ได้นะคะ มีความหวานเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนที่อ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานนะคะ แต่นิชาเป็นคนอ้วนนะคะ แต่ก็ขอกินนิดนึงเพื่อความมีแห้งนะคะ นี่ค่ะ แตงโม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 ลูกโตๆรสหวานนะคะ แดงจ้ายวายค่ะ ผลไม้สีแดงกินแดงกินเยอะไม่ได้ แต่ก็อยากกินขอกินนิดนึงนะคะ กินแล้วก็แซ่บแล้วก็มีแห้งนะคะ มากินแตงโมน้ำกันค่ะ ผลไม้สีแดงแซ่บๆเลย นี่ค่ะ ผลไม้สีแดงไม่ควรกินแต่ก็กินนะคะ กินได้แต่ก็ต้องไม่เยอะนะคะ กินวันนี้ไปออกกำลังกายวันพรุ่งนี้ค่ะ นี่ แตงโมสีแดง แดงใจ วายค่ะ แซ่บๆค่ะมื้อนี้ฮ้อน อากาศร้อนๆต้องกินของที่หวานๆสดชื่นนะคะนิชาก็มาขอกินแตงโมนิดนึงนะคะ ขออนุญาตค่ะ มื้อนี้มานำเสนอวิธีกินแตงโม กินให้ได้รสชาติได้อรรถรสแล้วก็ฟินตามแบบฉบับของนิชานะคะ มื้อนี้มาเอาความฟินจากการกินแตงโมกันค่ะ แบบฉบับของนิชานะคะ กินแล้วสิได้ความฟินได้อรรถรสค่ะ มากินเลย อืม <coughs> โอ้ย <coughs> เกือบตาย เพราะความฟินเป็นเหตุ โอ้ แม่เจ้า อร่อยหวานแต่เกือบสำลักตายค่ะ <laughs> อร่อยหวานแต่เกือบสำลักตายค่ะ ขอบอก ความฟินเป็นเหตุนะคะ แบบฉบับของนิชาไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะคะ เกือบสำลักน้ำลายเกือบสำลักแขนใต้ค่ะ หวานนะคะ หวานฟิน สีแดงแรงฤทธิ์หวานอร่อยค่ะ แตงโมใช้ได้เลยนะคะ หวานค่ะ กินหลายบ่ได้นะคะ ผลไม้สีแดง ความแรงความหวานก็เยอะนะคะ กินแต่พอประมาณนะคะ ผลไม้สีแดงไม่ควรกินหรือกินให้ได้น้อยที่สุดนะคะ แต่นิชาขออนุญาตกินก่อนนะคะมื้อนี้อยากค่ะรู้สึกว่ามันอยากต้องการความหวาน <coughs> โอ้ย my god นะคะแซ่บค่ะแซ่บแซ่บแซ่บอร่อยนะคะ ฟินค่ะแซ่บค่ะแซ่บเกลี้ยงกินซ้ำนี่ก่อนนะคะกินหลายคนนี่บ่ได้บ่ไหว เดี๋ยวน้ำตาลขึ้นค่ะ <laughs> อย่าเอาเหยี่ยงอย่างวิธีกินแบบนี้นะคะ สรุปแล้วสำลักค่ะบอดีบอดี ไม่ดีไม่ดีค่ะ